รวมนักเตะหมายเลขเจ็ดของทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด จากอดีตถึงปัจจุบันจะมีใครกันบ้าง ไปติดตามรับชมไปพร้อมกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่คนแรก จอร์จเบส เล่นในตำแหน่งปีกและตำแหน่งกองกลางตัวรุก ระยะเวลาในการสวมใส่เสื้อ เริ่มจากปี หนึ่งเก้าหกสาม ไปจนถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ครับ คนต่อมาก็คือไบรอัน ร็อบสัน เล่นในตำแหน่งกองกลาง ระยะเวลาในการสวมใส่เสื้อ เริ่มจากปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ไปจนถึงปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ครับ คนต่อมาก็เป็นเอริก คันโตนาครับ เล่นในตำแหน่งกองหน้า ระยะเวลาในการสวมใส่เสื้อ เริ่มจากปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ไปจนถึงปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ครับ ต่อจากเอริก คันโตนาก็เป็นเดวิด เบคแฮม เล่นในตำแหน่งกองกลาง ระยะเวลาในการสวมใส่เสื้อ เริ่มจากปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ไปจนถึงปี สองพันสาม ครับ ต่อมาเป็นคริสเตียโน โรนัลโด เล่นในตำแหน่งปีกและกองหน้า ระยะเวลาในการสวมใส่เสื้อ เริ่มจากปี สองพันสาม ถึงปี สองพันเก้า และอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ครับ คนต่อมาก็คือไมเคิล โอเว่น เล่นในตำแหน่งกองหน้า ระยะเวลาในการสวมใส่เสื้อ เริ่มจากปี สองพันเก้า ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ต่อจากไมเคิล โอเว่น ก็คืออันโตนิโอ วาเลนเซีย เล่นอยู่ในตำแหน่งแบ็คขวาและปีกขวา ระยะเวลาในการสวมใส่เสื้อเริ่มจากปี สองพันยี่สิบสอง ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ครับ คนต่อมาก็คืออังเคล ดิมาเรีย เล่นอยู่ในตำแหน่งปีกและกองกลางตัวรุก ระยะเวลาในการสวมใส่เสื้อเริ่มจากปี สองพันยี่สิบสี่ ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ต่อมาเป็นเมมฟิส เดปาย เล่นอยู่ในตำแหน่งปีกและกองหน้า ระยะเวลาในการสวมใส่เสื้อ เริ่มจากปี สองพันยี่สิบห้า ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับ คนต่อมาก็คืออเล็กซิส ซานเชส เล่นอยู่ในตำแหน่งกองหน้า ระยะเวลาในการสวมใส่เสื้อเริ่มจากปี สองพันยี่สิบแปด ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบครับ ต่อจากอเล็กซิส ซานเชส ก็คือเอดิสัน คาวานี่ เล่นอยู่ในตำแหน่งกองหน้า ระยะเวลาในการสวมใส่เสื้อ เริ่มจากปี สองพันยี่สิบ ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ และคนล่าสุดคือเมสันเมาท์ครับ ที่ได้สวมเสื้อหมายเลขเจ็ดต่อจากคริสเตียโนโรนัลโด เล่นอยู่ในตำแหน่งกองกลางตัวรุก เริ่มสวมใส่เสื้อตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม จนถึงปัจจุบันครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปนี้จนจบนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ